สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ ท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกัน หลักสิบบนสองสูตรชนกันค่ะ เรามาดูคำเตือนก่อนนะคะ ขอฝากช่องพี่ช้างนำโชคด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ขอกดติดตามไว้ กดแจ้งเตือน กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ลงให้ท่านผู้ชมนะคะ ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทำขึ้นมาเป็นเพื่อแนวทางเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ งวดที่แล้วมันไม่ได้เพิ่มแต้มตัวนี้เนาะ พี่ช้างเพิ่งมาเพิ่มเมื่อกี้นี่เอง ไอ้เลข 0 นะ เพราะว่างวดแล้วมันจะมีแค่สามตัวเองนะคะ อย่างเงี้ย สามตัวเอง แล้วมัน 789 ไงค่ะ 789 แล้วมันชนกันที่ 8 กับ 9 นะคะ แต่ว่าสูตรเนี้ยมันเข้าอยู่นะคะ พี่ช้างก็เลยมาเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม เป็น 1 เป็น 0 นะ มันถึงจะชนกันเป็นสามตัวนะคะ ไม่งั้นมันไปเข้าหลักร้อยเลยอะค่ะ มันไม่ได้เข้าหลักสิบ แต่ว่าสูตรเนี่ยมันเข้าหลักสิบนะคะ ก็เลยเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะคะ ปรับปรุงเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะ เป็นไง เออ ดินสอ นี่นะคะ อันนี้บวกกันแล้ว มันจะเข้าอยู่ตรงนี้นะคะ มาคำนวณตัวนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ 9 บวก 3 บวก 8 ก็เป็น 0 1 2 3 นะคะ เพิ่มแต้มนะคะ ฝั่งนี้ก็คือ 3 บวก 2 บวก 8 บวก 6 คงที่ก็เป็น 9 นะคะ 9 0 1 นี่ค่ะ มันก็ชนกันที่ 0 กับ 1 นะคะ หลักสิบอันนี้นะ แล้วมาตัวนี้ก็ 9 บวก 5 บวก 0 ก็เป็น 14 นะคะ 4 ก็ 4 5 6 7 นะคะ แล้วโซนฝั่งนี้ 0 บวก 8 บวก 0 บวก 6 คงที่ก็เป็น 4 นะคะ 4 5 6อันนี้มันชนกัน3ตัวค่ะงวดนี้ มันออกอะไร มันออก6นะคะ ออกเลข6แต่ว่ามันชนกันที่3ตัวนะคะชนกัน3ตัว ชนกันอย่างนี้ อันนี้ก็บงไปแล้วนะคะก็ยัง นี่นะคะ หมายถึงว่า อันนี้ต้องเป็น ตัวนี้นะคะ นี่ต้องเป็น มันต้องชี้มาทางนี้สิเนาะ ชี้ไม่ถูกทาง อย่างนี้ก็แล้วกัน นี่ ทำไมมันงอลังงัง นี่เนาะ มาดู งวดที่3กัน อันนี้ งวดที่3เนาะงวดที่3 4บวก0ใช่4บวก0บวก6ก็เป็น0นะคะ0แล้วก็1 2 3นะคะ ส่วนฝั่งนี้6บวก6ก็12นะคะบวก6ก็18นะคะ8 9 0นะคะ890ที่มันชนกันที่อันนี้ค่ะ เลข0นะ งวดนี้มีแค่ตัวเดียว แบบนี้ก็หวานจับๆสินะ อร่อยนะที่มันชนกันแค่ตัวเดียวแบบนี้นะคะ นี่มันต้องมาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ลากเท่ากันเนาะไม่สวยเนาะ เดี๋ยวเสียเวลานิดนะคะท่านผู้ชม โอเค มาดูกันต่อ งวดที่4นะคะมาคำนวณต่อ6บวก5ก็11นะคะ11บวก7ก็18นะคะเนี่ย8901นะคะ มาดูฝั่งนี้กันนะคะ0บวก4บวก0นะคะบวก6คงที่ก็เป็น0นะคะ0 1 2นะคะ ฝั่งนี้ชนกันที่2ตัวนะคะ ออกอะไรออก0เนาะใช่ใช่ออก0ตรงนี้ชนกันที่2ตัว นี่นะคะ นี่มันต้องมาตรงนี้ งวดที่5มาเรามาคำนวณกันต่องวดที่5นะคะ9บวก0ก็0นะคะ9บวก9ก็เป็น18นะคะ8901นะคะ8901แล้วก็มาบวกกันฝั่งนี้ต่อ0บวก8บวก2ก็เป็น0นะคะแล้วก็บวก6ก็เป็น6นะคะ6 7 8นะคะ6 7 8อันนี้ชนกันที่เลข8นะคะ เลข8ตัวเดียวนะมันมีอยู่งวดหนึ่งค่ะมันมีเลขมาแค่เลข8ตัวเดียวที่พี่ช้างเอาทั้งหมดเลยที่ว่านะพี่ช้างเอาทั้ง4ตัว5ตัวเลยเป็นว่ามัน ก็กลัวมันหลุดไงฮะแต่เจ้าตัวจะเอาทั้งทุกตัวเลยแต่ให้ท่านผู้ชมหรือว่าลงคลิปไปอะแค่เป็นเลข8ตัวเดียวแต่มีท่านหนึ่งเอาไปวิ่งได้เลยค่ะไปวิ่งบน ที่ ท่านสมาชิกท่านหนึ่งที่เขาเพิ่งมาเห็นพี่ช้างว่า เขายังไม่เคยเห็นว่าเออลองใส่ดูเขาก็ได้จริงๆ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะเดินต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ มาดูงวดนี้ เนี่ย ที่มันมาเลข8นะ บางคนวิ่งก็ได้กินอยู่นะคะบางคนวิ่งก็ไม่ต้องวิ่งเยอะแต่ไม่ต้องใส่เยอะ แค่วิ่งก็กำไรแล้วนะเวลามันมาก็กำไรล้นๆแต่ก็ถ้าไปวิ่งหลายๆตัวก็เวลามันไม่ออกก็จะเสียเยอะนะคะ ก็เอาพอหมอกหอมปากหอมคอนะคะท่านผู้ชม พอประมาณนะคะ เอาแบบได้ลุ้นกับเขาบ้างค่ะ เรามาบอกกันต่อ นี่นะคะ1บวก4ก็เป็น5นะคะ บวก2ก็เป็น7นะคะเนี่ยงวดนี้ที่ว่า ตัวเนี้ย มันหลุดหลักสิบงวดนี้อะค่ะ แต่ว่าเพิ่มแต้มไปมันก็เข้านะคะ7 8 9 0นะคะ เรามาบวกฝั่งนี้กันนะ8บวก4ก็12นะคะ12บวก6ก็18นะคะ18 9 0นะคะ มันชนกันที่3ตัวเลยค่ะงวดนี้ ถ้าสมมติว่าเราเพิ่มแต้มมันชน3ตัวเลยนะคะ ไปขีดสูงทำไมเนาะ ขีดสูงทำไมเนี่ย8 9 0ชนกันที่3ตัวนะคะงวดที่ผ่านไป แต่ก็เข้านะคะ นี่นะคะของเรา มาโอ้ เป็นอะไรกันนักกันหนา เข้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูงวดต่อไปว่าขอให้เดินต่อเนื่องเนาะขอให้เดินข้ามปี ข้ามไปหลายๆปีเลยค่ะ เพราะว่ามันใกล้จะสิ้นปีแล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เฮงได้ปังกันต่อเนื่องนะคะ มาเรา มาคำนวณกันค่ะ3บวก8ก็เป็น11นะคะ11บวก6ก็เป็น17นะคะยังมี7อีกแล้วนะ โอเค ตัวนี้มา เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคิดแป๊บนะคะอันนี้มัน เอาตัวไหนบวก อ๋อ รู้แล้วค่ะ โอเค ถูกแล้วค่ะ ถูกแล้ว นี่นะคะมา0บวก0ก็0บวก8ก็8นะคะบวก6คงที่ก็เป็น4นะคะ4 5 6นะคะ อี ใช่หรือเปล่าเนี่ย4 5 6ใช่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 แล้วอันนี้บวกนี่นี่บวกนี่บวกนี่ใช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 ่แล้ว7 7ก็4 8โอเค8บวกนี่4 4 5 6นะคะเรามาบวกกันฝั่งนี้ต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ3บวก8ก็11เป็น7 1 7 8 9 0นะคะไม่ตรงกันเลยค่ะ ทำไมไม่ตรงกันเหรอคะ ทำไมไม่ตรงกันนะ มันผิดอะไรตัวไหนเนี่ย นะคะ ใช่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  ถ้าเพิ่มแต้มมันก็จะตรงกันอยู่ตัวนี้นะคะถ้าเพิ่มแต้มตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติเพิ่มแต้มอีกแต้มหนึ่งมันก็จะตรงกันเป็นเลขอันนี้นะคะ ถ้าสมมติเราเพิ่มแต้มนะคะ อย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าไม่เพิ่มมันไม่ชนกันเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราลองเพิ่มแต้มนะมันจะชนกันที่ เลข7เลยค่ะ นี่นะคะหลักสิบเรา น่าจะมาแบบนี้แหละค่ะ น่าจะประมาณนี้ค่ะ พี่ช้างว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะคะ หลักสิบ ของเรานะคะ ลองมาลุ้นกันต่อค่ะงวดประจำวันที่16ธันวา ปี2565นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านขอให้เฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ มีเงินมีทอง มี สมบัติอะไร เต็มเรือนเต็มบ้าน <laughs> ขอให้มีเงินเต็มยองมีทองเต็มบ้านนะคะ ภาษาอะไรไม่รู้ พูดไปเรื่อยแล้ว พูดไปเรื่อยแล้ว ก็ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆก็แล้วกันนะคะ ขอให้ปังๆ ขอให้ถูกเลขถูกหวยทุกๆงวดนะคะ ขอให้สมหวังปรารถนาสิ่งที่อยากได้อยากเป็นทุกประการเถิด คลิปนี้ก็ขอหยุดเพียงเท่านี้ก่อน ขอพบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาลงอะไรนะ สองตัว สองตัวบนด้วย แล้วก็ยังจะมีวิ่งล่างอีกนะคะ มันจะมีวิ่งล่าง เดี๋ยวค่อยมามีอะไรนะ สรุปสามตัวด้วยนะคะ ก็รอติดตามรอชมคลิปนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณค่ะ